ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ หก ตำบลขุนฝาง อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ กำลังช่วยกันคัดมะไฟพันเหรียญทอง จับเป็นช่อๆ แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด ซึ่งเป็นการช่วยรักษาสภาพให้ดูสดใหม่ จากนั้นใส่ลงไปในตะกร้าผลไม้ เพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าคนกลาง ที่มารับซื้อถึงโรงคัดบรรจุผลไม้ในพื้นที่ โดยมีรถรับส่งผลไม้เวียนมารับมะไฟอย่างไม่ขาดสาย นายไพศาลหันษไพบูลย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนฝางเผยว่าตำบลขุนฝางเป็นพื้นที่แรกที่มีการปลูกมะไฟพันเหรียญทอง โดยเกษตรอำเภอนำก้าพันมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งปลูกกันมากในพื้นที่หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ หก ได้ผลผลิตดีเนื่องจากพื้นที่เหมาะกับการปลูกมะไฟ ทำให้มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงสวน ซึ่งตำบลขุนฝางมีชาวสวนกว่า สี่สิบ ราย มีพื้นที่การปลูกมะไฟพันเหรียญทองกว่า สามร้อย ไร่ สำหรับปีนี้ตลาดมีความต้องการมากขึ้นทำให้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ เก้าถึงสิบห้า บาท มีผลผลิตออกประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ตันต่อปี สร้างมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาทต่อปี
เพื่อ ส่งเสริม เกษตรกร และ การทำการตลาดในการจำหน่ายมะไฟนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมะไฟขุนฝางมีเยอะที่สุด ในประเทศไทยนะครับ วันงานที่เราจะจัดนะครับคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็จะมี การประกวดนะครับ การยำมะไฟนะครับการประกวดมะไฟรสชาติดีนะครับและประกวด หนูน้อย มะไฟ เราได้เชิญนะครับตำบลใกล้เคียงมีวังดินผาจุกยิ้วงามนะครับเพื่อ มาเปิดบูธสินค้าโอท็อปของดีแต่ละตำบล
ด้านนายอานันต์สีแดง ผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์เปิดเผยว่า ทางททท.จะพิจารณานำเทศกาลมะไฟของตำบลขุนฝาง เข้าสู่ในปฏิทินของททท.เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ตรงนี้ก็จะทำให้ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีกิจกรรมท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลไม้ความเขียวขจีหรือเป็นฤดูกาลที่ มีความสวยงามทางธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมที่ต่อยอดแล้วก็เติมเต็มในช่วงของ การโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับนอกจาก จังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเทศกาลทุเรียนแล้วนี่นะครับก็ยังมีเรื่องของประเพณีต่างๆแล้วก็ แฝงไปด้วยกิจกรรมที่ มีผลไม้นะครับซึ่งมะไฟเนี่ยก็เป็นเรื่องเรื่องที่ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ว่าเรามีการแถลงข่าวและเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับก็อยากจะ ให้เป็นกิจกรรมที่อยู่ในปฏิทินของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ ดึงคนเข้ามาเที่ยวพื้นที่ฝั่งอำเภอเมืองด้านทางด้านทิศตะวันออก
สำหรับมะไฟพันธุ์เหรียญทอง แตกต่างจากพันธุ์อื่นคือผลใหญ่หวานฉ่ำ เก็บผลผลิตในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ตลาดผลไม้หลายจังหวัดรับไปขาย และบางส่วนส่งขึ้นห้างสรรพสินค้ากระจายทั่วประเทศ ซึ่งปีที่ผ่านมาสร้างมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท และจากการสำรวจพื้นที่ตำบลขุนฝาง มีการปลูกมะไฟพันธุ์เหรียญทองมากที่สุดในประเทศ โกเมศช่วยบุญ สวทอุตรดิตถ์รายงาน